สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาที่นครพนมครับ อ่ามาเที่ยวแม่น้ำโขงครับนี่มาชมแม่น้ำโขง อยู่ที่ฝั่ง อ่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับอยู่ท่าที่ ธาตุพนมมีนักท่องเที่ยวมากมายครับนี่มาชม ครับ วันนี้อากาศเย็นสบายครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสปปลาว นี่ลมแรงครับ ลมแรงครับมีเสียงลมลมแรงนะครับอากาศเย็น ลมที่มาจากฝั่งลาวเนี่ย แม่น้ำโขงวิวสวยนะครับ